สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกันกับ Channel Tarot ho เก้าสิบเก้า นะคะ คลิปนี้จะเป็นคลิปในเรื่องราวความรักความสัมพันธ์ให้กับชาวราศีกุมลัคนากุม ผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ถึง สิบสอง มีนาคม ประจำเดือนมีนาคม สองห้าหกห้า ต้องบอกก่อนทุกครั้งนะคะว่าการทำนายนี้คือการทำนายโดยทั่วไป มันอาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้าง หรือว่ามันอาจจะไม่ได้ตรงกับทุกๆคนเสมอไป เพราะฉะนั้นเนี่ยให้ดูเพื่อเป็นไกด์ไลน์ในการใช้ชีวิต แล้วก็สถานการณ์เหตุการณ์เนี่ยอาจจะสลับฝั่งสลับฝ่ายเป็น vice versa เกิดขึ้นได้นะคะ เอาละค่ะ เรามาเริ่มดูให้กับชาวราศีกุมลัคนากุมคนโสดก่อนเลยว่าในช่วงเดือนมีนาคมเนี่ยชาวราศีกุมลัคนากุมคนโสดความรักของคุณจะเป็นยังไงบ้างนะคะ ไพ่ใบแรกขึ้นมาเป็นไพ่ห้าดาบ หกไม้เท้า ห้าถ้วย สิบดาบ และไพ่ Temperance สำหรับคนโสดเนี่ยเรามองว่า คุณเองอยู่ในช่วงอยากพักกายอยากพักใจ ก่อนหน้านี้คนโสดชาวราศีกุมลัคนากุมอาจจะมีการถอดใจจากคนคุยเก่าๆที่คุยกันแล้วมันมันมีแต่การที่เราต้องยอมก้มหัวให้กับเขาแล้วแล้วก็ดูเหมือนเป็นการอยากเอาชนะกันอยู่ตลอดเวลาที่ผ่านมาเนี่ยมันอาจจะเป็นการเสียดายช่วงวันเวลาที่เคยใช้ร่วมกันแต่ณเวลานี้คุณเองชาวราศีกุมลัคนากุมเนี่ยอาจจะได้รู้แล้วว่า มันเสียเวลาเกินไปที่จะเอาตัวเองเข้าไปยัดเยียดในความสัมพันธ์ของใครสักคนหนึ่ง ในตอนนี้ชาวราศีกุมหลายๆคนอาจจะตัดสินใจเลือกที่จะโสดเพราะว่าเบื่อหน่ายกับความรักแล้วก็อยากอยู่ในโมเมนต์ที่อยากออกไปเที่ยวอยากไปนั่งโง่ๆริมทะเลอะไรแบบนี้มากกว่าค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยคนโสดเนี่ยก็ยังอยู่ในโมเมนต์ที่โสดต่อไปก่อนถ้าจะมีใครสักคนหนึ่งเข้ามาก็คือเป็นคนเก่าๆคนคุยเก่าที่เขายังไม่ยอมแพ้กับเราแล้วเขาพยายามที่จะพาตัวเขาเองเนี่ย เข้ามาในชีวิตเรามากกว่าแต่ก็ดูเหมือนกับว่าชาวราศีกุมลัคนากุมคนโสดเนี่ยค่ะที่เหมือนเพิ่งจะโสดมาเนี่ยก็อาจจะตัดสินใจบล็อกทุกช่องทางการติดต่อของสิ่งเก่าๆเหล่านั้นแต่สำหรับใครที่โสดมานานก็อาจจะยังต้องโสดไปก่อนนะคะส่วนใครที่มีคนคุยหรือว่ามีความสัมพันธ์ที่ดีอยู่แล้วเนี่ยความสัมพันธ์ในช่วงนี้ยังเป็นไปในรูปแบบเรื่อยๆได้คุยกันเรื่อยๆแต่อาจจะมีระยะห่างในเรื่องของการที่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเนี่ยยุ่งในเรื่องของหน้าที่การงานทำให้การพูดคุยเนี่ยมีการสื่อสารกันน้อยลงมีความหวานลดน้อยลงแต่ก็ยังเดินหน้าต่อไปได้คราวนี้เรามาดูต่อให้กับคนชาวราศีกุมลัคนากุมที่มีประเด็นความรักความสัมพันธ์กันบ้างดีกว่าว่าความสัมพันธ์ของคุณที่ผ่านมาเป็นยังไงบ้างสถานการณ์ตอนนี้เป็นยังไงและในอนาคตความสัมพันธ์ของคุณเนี่ยจะเป็นไปในทิศทางไหนนะคะ เอาละค่ะ เรามาดูกันซิว่าชาวราศีกุมลัคนากุมคนที่มีประเด็นความรักความสัมพันธ์ ในอดีตที่ผ่านมาคุณเจอเรื่องราวความรักความสัมพันธ์เช่นไรมาบ้าง อดีตที่ผ่านมาขึ้นมาเป็นไพ่สามดาบ อกหักใจสลายเกิดขึ้นแล้ว เจ็ดดาบ Queen of Pentacles ห้าถ้วย และไพ่สิบดาบ มีการบล็อกกันเกิดขึ้นค่ะ เพราะว่าตัวคุณเองไม่อยากจะไปรับรู้เรื่องราวของเขา เพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยไพ่ขึ้นมาเป็นไพ่สามดาบ คนคนนั้นเนี่ยจะเป็นจะเป็นคนที่ค่อนข้างใช้คำพูดเนี่ยเชือดเฉือนทำให้คุณเนี่ยเสียใจอยู่ตลอดเวลา และเหนือสิ่งอื่นใดสิ่งที่ทำให้คุณเสียใจมากที่สุดเลยก็คือไพ่เจ็ดดาบขึ้นมา คำโกหกหลอกลวง ความสัมพันธ์ที่ผ่านมามันเป็นความสัมพันธ์ที่คุณอาจจะได้รับคำโกหกอยู่ตลอดเวลา มันทำให้คุณมีความรู้สึกว่าใส่ใจลงไปตั้งเยอะอะ แต่ก็ต้องมาเสียความรู้สึกเพราะคำโกหก ที่ผ่านมาเรามองว่าชาวราศีกุมลัคนากุมเนี่ยอาจจะเคยพยายามทำให้ความสัมพันธ์นี้มันดีที่สุด ต่อให้เขาจะเคยทำผิดซ้ำซากคุณก็ยอมที่จะแบบปัดขวาดปัดกวาดความผิดครั้งนั้นน่ะให้มันผ่านพ้นไปจากความคิดคุณ เพราะว่าคุณเสียดายความสัมพันธ์นี้ อาจจะบางคนเนี่ยอาจจะคบกันมานาน หรือบางคนเนี่ย อาจจะมีความรู้สึกว่าเขายังมีความเป็นคนดีอยู่ ยังมีความเป็นคนที่น่าจะเปลี่ยนแปลงตัวเองได้อยู่ มันทำให้คุณมีความรู้สึกว่าไม่ได้อยากจะเปลี่ยนแปลง ไม่ได้อยากจะทิ้งความสัมพันธ์นี้ก็เลยพยายามทนในช่วงอดีตที่ผ่านมา แต่ก็ดูเหมือนการทนของคุณมันจะไร้ผลค่ะ เพราะว่าเขาจะเขายังทำในรูปแบบเดิม ทำให้สุดท้ายเนี่ยไพ่ขึ้นมาเป็นไพ่ใบนี้ ไพ่ใบนี้ คือคุณมีความรู้สึกว่า มันคงเป็นไปไม่ได้แล้วจริงๆ เพราะคนรอบข้างที่คุณไปขอคำปรึกษาจากพวกเขาเหล่านั้น ก็อาจจะมีคำตอบแล้วก็ความคิดไปในทิศทางเดียวกับที่คุณคิดก็คือ ความสัมพันธ์นี้มันไม่ปลอดภัย มันอยู่ไปแล้วมันมีแต่เสียน้ำตา มันก็เลยทำให้ชาวราศีกุมเนี่ย ลัคนากุมเนี่ย อาจจะตาสว่างเบิกเนตรขึ้นมาได้ว่า หรือว่าฉุกคิดขึ้นมาได้ว่า ความสัมพันธ์นี้มันไม่มีอะไรน่าเสียดาย อาจจะทำให้คุณเนี่ยเลือกที่จะเดินถอยออกมาแล้วก็บล็อกความสัมพันธ์นี้ไว้ ฟรีซความสัมพันธ์นี้ไว้ หรือเรียกง่ายๆคือออกมาโดยที่อาจจะไม่มีการบอกเลิก ก็คือเงียบหายไปเลย ตัดทุกช่องทางการติดต่อในบางกรณี คราวนี้เรามาดูสถานการณ์ปัจจุบันของชาวราศีกุมลัคนากุมนะคะ ว่าณสถานการณ์ปัจจุบันความสัมพันธ์ของคุณกับเขาเป็นยังไง ไพ่ใบแรกขึ้นมาเป็นไพ่ สิบถ้วย The Lover Page of Wands สิบเหรียญ และไพ่สองดาบ ในขณะที่ความสัมพันธ์ครั้งเก่าที่คุณเคยเสียดายมันพังลงอะค่ะ Temperance ขึ้นมาในไพ่จิตใต้สำนึกลึกๆ แสดงว่าคุณก็อาจจะยังมีการคิดถึงเขาอยู่บ้าง แต่มันมีความรักอีกทางเลือกหนึ่ง ไพ่ The Lover ขึ้นมา มันมีความรักอีกทางเลือกหนึ่งที่ทำให้คุณสามารถไปพักพิงได้ นั่นก็คือความรักจากคนในครอบครัวค่ะ เพราะว่าไพ่มันขึ้นมาว่า สิบ สิบถ้วย สิบเหรียญ ความรักอีกทางเลือกหนึ่งเนี่ย เป็นบุคคลที่คุณสามารถที่จะ ทำตัวย้อนวัยกลับไปเป็นเด็กได้ ทำตัวเอาแต่ใจได้ ร้องขอความช่วยเหลือได้ ร้องไห้ได้ และหัวเราะได้ในเวลาเดียวกันกับพวกเขาเหล่านั้น เพราะฉะนั้นสถานการณ์ปัจจุบันเนี่ย เรามองว่าคุณได้เดินออกจากความสัมพันธ์หนึ่ง เพื่อกลับไปซบอีกความสัมพันธ์หนึ่ง ก็คือความสัมพันธ์ของการเป็นครอบครัว หรือบางคนเนี่ยอาจจะไปซบอกเพื่อนที่คุณรัก หรือคุณเห็นว่าเขาเป็นเหมือนคนในครอบครัว ถึงแม้ว่าในตอนเนี้ย คุณอาจจะยังมีคิดถึงคนเก่าๆที่เขา ทำให้ความสัมพันธ์มันแย่ หรือว่าทำให้ชีวิตคุณมันย่ำแย่ในช่วงก่อนหน้านี้อยู่บ้างอะ แต่คุณเองก็มีความรู้สึกว่ามันได้ความสุขกลับคืนมา มันได้ความเป็นตัวตนของคุณกลับคืนมา รวมถึงได้รอยยิ้มแล้วก็เสียงหัวเราะของคุณกลับคืนมา ในตอนนี้เรามองว่าชาวราศีกุมลัคนากุมขึ้นมาเป็นไพ่สองดาบ คุณพยายามที่จะไม่คิดถึงเขาหรือคิดถึงเขาให้น้อยที่สุด แล้วก็พยายามที่จะไม่ไปรับรู้เรื่องของเขา เพราะคุณชอบตัวเอง ณ เวอร์ชั่นปัจจุบันที่สามารถยิ้มแล้วก็หัวเราะไปกับบุคคลรอบข้างได้ คราวนี้เรามาดู energy ในเรื่องของความรู้สึก ของชาวราศีกุมลัคนากุมและเขาคนนั้นกันค่ะ ว่าทั้งคู่เนี่ยรู้สึกยังไงต่อกันและความสัมพันธ์หลังจากนี้จะเป็นไปในทิศทางไหนนะคะ ขอดู energy ในเรื่องของความรู้สึกนึกคิดหน่อยค่ะว่าชาวราศีกุมลัคนากุมเนี่ยคุณรู้สึกยังไงกับเขาคนนั้นณตอนนี้ ไพ่ใบแรกยังขึ้นมาเป็นไพ่ซ้ำนะคะ คือขึ้นมาเป็นไพ่สิบถ้วย เรามองว่าในตอนนี้คุณโฟกัสแค่คนที่เขารักคุณแล้วก็คุณรักเขา นั่นก็คือคนในครอบครัวหรือคนที่คุณเห็นเหมือนเขาเป็นคนในครอบครัว ซึ่งในตอนนี้คุณสามารถกลับมาทำตัวแบบเด็กๆได้ คุณสามารถกลับมาทำตัวเหมือน เหมือนกับว่า ยิ้มหัวเราะร่าเริงได้อีกครั้งหนึ่ง ซึ่งในตอนนี้เรามองว่าจากที่คน จากคนที่เคยใช้ชีวิตไปวันๆ ไม่ได้มองเรื่องของอนาคตของตัวเองเนี่ย ชาวราศีกุมกลับมามีความสุขได้ด้วยตัวเอง เพราะมีคนข้างๆคอยฮิวความรู้สึกคอยฮิวจิตใจของคุณ ในตอนนี้มันทำให้ชาวราศีกุมกลับมามีความหวัง กลับมามีความฝันในเรื่องของอนาคตอีกครั้งหนึ่ง หรืออาจจะอยู่ง่าย อาจจะเรียกง่ายๆว่า มีกำลังใจในการริเริ่มเดินตามความฝันของตัวเอง ซึ่งในความคิดของคุณหรือว่าความรู้สึกของคุณเนี่ยไพ่ขึ้นมาเป็นไพ่หกถ้วย คุณมีความรู้สึกว่าเขาอะยังรอการกลับไปง้อของเราอยู่ แต่ว่าไพ่ The World คุณอยากเปลี่ยนอะ คุณอยากรีเซ็ตทุกอย่างใหม่ คุณอยากเปลี่ยนตัวเองกลับมาเป็นคนเดิมที่ไม่ต้องอยู่กับการเรียกร้อง ไม่ต้องอยู่กับการร้องขอให้ใครมารัก ไม่ต้องอยู่กับการร้องขอให้เขามารัก ในตอนนี้คุณมีความรู้สึกว่าคุณ ได้มองเห็นทุกสิ่งทุกอย่างแบบทะลุปลุกโป่งเลยในช่วงเวลาที่ผ่านมา ก็เรียกง่ายๆว่าในช่วงนี้อาจจะเป็นช่วงที่ชาวราศีกุมเนี่ยอยู่กับการคิดทบทวนกับสิ่งต่างๆที่คุณได้ทำมา เรามองว่าคุณไม่ได้มีใจนึกถึงเขาเลย แต่คุณมีใจนึกถึงกับการกระทำต่างๆ สิ่งต่างๆที่คุณได้เคยผ่านมา มันเป็นช่วงเวลาที่คุณได้กลับมานั่งทบทวนในสิ่งที่ทำพลาดไป ในสิ่งที่ทำผิดไป รวมถึงสิ่งที่คุณอยากจะเปลี่ยนแปลงมากกว่าค่ะ ในตอนนี้เรามองว่าคุณมีกำลังใจจากคนรอบข้างค่อนข้างเยอะ ทำให้คุณดีขึ้นแบบรวดเร็ว ส่วนเขาคนนั้นนะคะ ความรู้สึกที่เขามีต่อคุณ ความรู้สึกที่เขามีต่อชาวราศีกุมลัคนากุม ไพ่ขึ้นมาเป็นไพ่ Knight of Swords หกไม้เท้า The Empress Queen of Pentacles และไพ่ Ace of Wands ตอนนี้เรามองว่าเขากำลังร้อนใจอะ ร้อนใจเพราะเขาไม่สามารถติดต่อคุณได้ หรือเรียกง่ายๆคือเขาอาจจะติดต่อคุณมาแล้วแหละ แต่คุณนิ่งมาก คุณทำเฉยมาก แล้วก็ทำให้ และการนิ่งเฉยนั้นนะมันอาจจะทำให้เขาอึดอัด และทำให้เขาเครียด บางคนเนี่ยอาจจะถึงขั้นบล็อกเขาไปแล้วด้วยซ้ำ และการที่เขาดิ้นรนเนี่ย เพราะว่าไพ่ขึ้นมาเป็นไพ่ Queen of Pentacles เขาเพิ่งมานึกถึงความดีหรือสิ่งที่คุณทุ่มเทให้ Queen of Pentacles เนี่ยก็คือว่าในช่วงเวลาที่คุณกับเขาอยู่ร่วมกัน คุณอาจจะเป็นคนที่ทำทุกอย่างเพื่อเขา หรือดูแลเขาในทุกๆด้านนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการดูแลการเอาใจใส่หรือการเป็นหัวหน้าครอบครัวด้วยซ้ำ หรือบางคนอยู่ด้วยกันเนี่ยก็อาจจะอยู่ในโมเมนต์ที่ว่าทำตัวดูแลภายในบ้านให้กับเขา ในตอนนี้เขาก็เลยมีความรู้สึกว่าเวลาขาดคุณชีวิตเขายากมากขึ้น เขาก็เลยต้องการที่จะทวงคุณกลับมา และการกระทำของคุณที่นิ่งเฉยแล้วก็ดูมีความสุขมากในช่วงนี้ มันทำให้เขาร้อนใจ เพราะว่าไพ่ The Empress เขากลัวว่าคุณจะไปเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆในเร็วๆนี้ค่ะ ทีนี้เนี่ยเรามาดูไพ่ปิดสรุปกันค่ะว่าในเดือนมีนาคมเนี่ยความรักของชาวราศีกุมจะเป็นไปในทิศทางไหนสำหรับคนที่มีประเด็นปัญหาความรัก ไพ่ใบแรกขึ้นมาเป็นไพ่ หกเหรียญ อ่า ขอโทษที ห้าเหรียญ สิบเหรียญ ไพ่จะขึ้นมาซ้ำๆจากไพ่ที่อ่านก่อนหน้านะคะ ไพ่ห้า ห้าดาบ ไพ่สิบดาบ และไพ่ สี่เหรียญ เรามองว่าในช่วงเดือนมีนาคมเนี่ยค่ะ คุณอาจจะกลับไปหวนนึกถึงคำ คำเตือน คำ คำแนะนำอะไรบางอย่างจากคนรอบข้าง เกี่ยวกับความสัมพันธ์ครั้งที่ผ่านมา มันทำให้คุณเนี่ยรู้สึกว่าคุณโชคดีที่คุณได้เดินออกมาจากความสัมพันธ์นี้ ความสัมพันธ์ที่ผ่านมาอาจจะเป็นถึงจุดสิ้นสุดแล้วค่ะ เพราะว่ามันไม่มีการเรียกร้อง มันไม่มีการรอคอย ในช่วงเวลาเดือนมีนาคมเนี่ยค่ะ สิ่งที่เคยเรียกร้อง สิ่งที่เคยรอคอย ให้เขามาเติมเต็มคุณเนี่ย คุณจะได้รับการเติมเต็มจากคนในครอบครัวหรือเพื่อนฝูงแทน หรือคนที่เขารักคุณแทน เข้ามาทดแทนในสิ่งที่ขาดหาย ทำให้คุณรู้สึกว่าชีวิตมันถูกเติมเต็มมากขึ้น คุณจะไม่ได้ต้องการอะไรมากไปกว่านี้แล้ว และคุณจะรู้สึกหวงความสุขที่คุณได้เจอในช่วงเดือนมีนาคมนี้มากขึ้น แล้วก็อาจจะเป็นช่วงเวลาที่ได้คิดทบทวนในสิ่งต่างๆที่ทุกคนเคยเตือน ทุกคนเคยบอก หรือสิ่งต่างๆที่ตัวเองได้ทำมา เพราะฉะนั้นในช่วงเดือนมีนาคมมันจะเป็นช่วงเวลาแห่งมีแห่งการมีความสุขของชาวราศีกุม ถึงแม้จะไม่มีเขาแต่คุณมีคนอื่นที่เข้ามาเติมเต็ม หรือว่า เอ่อคอย support ดูแลคุณ มันจะกลายเป็นว่าคุณเป็นคนที่ถูกดูแลมากกว่าที่จะไปดูแลคนอื่นละค่ะในช่วงเดือนมีนาคม คราวนี้เรามาดูคำแนะนำจากไพ่กันค่ะว่าไพ่อยากบอกอยากเตือน อยากแนะนำอะไรกับชาวราศีกุมเพิ่มเติมอีกไหม ไพ่บอกว่าจริงๆคุณไม่ได้อยู่คนเดียวนะ จริงๆชีวิตของคุณนะมันสวยงาม อย่าให้ใครมาบังคับคุณได้ เพราะชีวิตของคุณก็คือคุณค่ะ คุณต้องเป็นคนควบคุมแล้วก็บังคับมันเอง ไพ่ Swords Make the Change ถึงเวลาแล้วกับการเปลี่ยนแปลง ถ้าการเปลี่ยนแปลงนี้มันนำมาสู่สิ่งที่ดีกว่า มันก็คุ้มค่ากับการเปลี่ยนแปลงนี้ค่ะ เพราะฉะนั้นอย่าเสียดายอะไรที่มันแตกมันพังไปแล้ว เก็บไว้มันก็อาจจะทำได้แค่คงให้อยู่ แต่ไม่ได้หมายความว่ามันจะดีไปกว่าเดิมนะคะ โอเค จบไปแล้วนะคะ สำหรับการทำนายในเรื่องราวความรักความสัมพันธ์ ของชาวราศีกุมลัคนากุมประจำเดือนมีนาคม สองห้าหกห้า เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สำหรับใครที่อยากดูดวงส่วนตัวเนี่ย สามารถคลิกลิงก์ ไลน์ Official ใต้คลิป เพื่อทักทายกันเข้ามาสอบถามคิวในการดูดวงหรือรายละเอียดในการดูดวงได้นะคะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สำหรับวันนี้ บ๊ายบายค่ะ